ทุกคนตอนนี้ก็คือมาถึงสถานี Camberwell แล้วนะจ๊ะ นั่ง train มาจากเมลเบิร์นเซ็นทรัลตรงที่เราอยู่ ตอนนี้ก็จะมาหา พี่ เดี๋ยวขอดูกัน
Of last year.
จะไปไหนต่อ
Which was crazy. I don't remember this.
โอเค ก็คือแตะบัตร Myki มานะ ขึ้นมาแล้วตอนขาลงอ่ะ มันก็จะมีที่ให้แตะบัตรใช่ปะเมื่อกี้ก็ลืมแตะเว้ย ถ้าเกิดว่าลืมแตะอะที่จริงก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ หมายถึงว่า ถ้าเขาตรวจก็โดน แต่ถ้าเขาไม่ตรวจก็คือเดินออกมาได้เลย แต่ว่าฉันอะนึกได้ ฉันก็เลยเดินกลับไปแตะใหม่ เฮ้ย มันเลิศเกินปะ เราไปไหนต่อ ก็เดี๋ยวไปเดิน ตลาด Camberwell Sunday Market ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอพี่ตอนเที่ยง ซึ่งตอนนี้ 11:50 แล้ว ตื่นสายอะแก มันตื่นเช้ายากจัง แต่บรรยากาศที่นี่คือดีอะดีแบบ ไม่วุ่นวายเหมือน ที่กลางเมืองตรง CBD นะ ที่จริงก็ชอบแบบนี้นะ รู้สึกว่าฉันอะ หาแดดก่อน ฉันอะมาต่างประเทศก็อยากเจอบรรยากาศแบบนี้เว้ย คือแบบ ไม่ค่อยอยากให้วุ่นวายมาก แต่ก็ไม่รู้ว่า ไปซิดนีย์แล้วจะเป็นยังไง แต่ไปซิดนีย์ก็ไม่ได้อยู่ในเมืองขนาดนั้นนะ อยู่แชสวูด ไม่รู้ว่าแชสวูดจะ วุ่นวายไหม ก็วันนี้วันเพิ่งเห็นว่าเป็นวันเกิดญาติที่ฉัน ว่าจะมาเจอนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะพอซื้ออะไรไปเป็นของขวัญวันเกิดให้เขาได้ไหม เพิ่งรู้บน train เมื่อกี้เลยจ้ะ ดอกไม้ก็น่าสนใจ เครื่องประดับต่างๆ มี ไม้ขีดไฟ ซื้อไม้ขีดไฟให้ได้ไหม ชีวิตจะได้รุ่งโรจน์ แกคือฉันอะเป็นคนที่แบบ ไม่มีเซนส์ในการ เลือกของขวัญเลยเว้ย จะบอกว่าเคยมีปีหนึ่ง ครอบครัวที่บ้าน เขานัดกันจับฉลากเว้ย ให้แต่ละคนเอาของขวัญมาแล้วก็จับฉลากกันเองในบ้านใช่ไหมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นนะคอนเซปต์คืออะไรเว้ย ของใช้ในบ้านหรืออะไรสักอย่างไม่รู้แล้วฉันอะก็เอาอะไรไปจับรู้ไหม ฉันเอาซอสเว้ย ฉันเอาซอสเครื่องปรุงต่างๆที่อยู่ในครัวไปจับ แล้วในใจตอนนั้นอะคิดว่า โหมันเจ๋งมากแกมันคือของที่ใช้ในครัวแล้วแบบใครก็ต้องได้ใช้เปล่าวะพวกซอสพวกน้ำปลาพวกน้ำมันอะฉันก็เอาพวกนั้นอะรวมกันจนถึงยอดที่เขาให้จับฉลากอะ แล้วก็เอาไปจับสุดท้ายในงานอะมันไม่มีใครอยากได้ของฉันเลย <laughs> คือแบบคนที่ได้ของฉันไปจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นแบบคนในบ้านฉันเองมั้งได้ไปแล้วเขาก็แบบ เขาก็เศร้าอะแก เหมือนแบบ เป็นสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนอยากจะจับขึ้นมาแล้วเป็นชื่อฉันนะทำไมอ่ะ ตอนนั้นฉันคิดว่ามันเจ๋งจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ล้อเล่น ฉันไม่เข้าใจโลกหรือโลกไม่เข้าใจฉัน โอเคทุกคนเมื่อกี้หยุดไปนิดนึงเพราะว่า เดินถือกระเป๋าแบบนี้จ้ะ คือต่อให้เราไปประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกอ่ะก็อย่าหาทำเด้อ เมื่อกี้ก็เลยแอบดูนิดนึงว่ากระเป๋าตังค์หายไปยังก็ไม่ได้หายนะ อ่ะ ไปกันต่อ สิ่งที่ฉันต้องต่อสู้ที่สุดในการอยู่ที่ เมลเบิร์นคือ เมลเซนนี่แหละ ฉันหาทางออกไม่เจอจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันหาทางออกเจอแล้ว มาที่ Swanston Street ฉันแบบเกือบกรีดอยู่กลางห้างบอกว่า ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่ ตอนนี้เจอแล้ว แต่จะไปหาอะไรกินก่อน แยกจากญาติแล้วนะจ๊ะ ก็คือนั่ง train กลับมาจาก Camberwell แล้ว แต่พรุ่งนี้ เราจะกลับไปที่อัลเบิร์นซึ่งอยู่ข้างๆ Camberwell เลยจ้ะ เพิ่งรู้ตอนนั่งไป ว่ามันอยู่ข้างกันเลย เดี๋ยวต้องกลับไปอีกพรุ่งนี้นะ ยังไงวันนี้ก็ หาอะไรกินก่อน เจอกัน ตอนนี้ก็คือมานั่งที่ร้านเฝอนะจ๊ะ ร้านหนึ่งอยู่แถวที่พัก แกวันนี้เป็นวันคอนเสิร์ตวันสุดท้ายของ Taylor Swift ที่เมลเบิร์นใช่ปะ แล้ววันนี้เป็นวันที่ฉันอะ เจอ Swiftie เยอะมาก คือ Swiftie ทุกคนแต่งตัวแบบ เลิศอะแต่งตัวแบบชนกับเทเลอร์ แต่งตัวขึ้นเวทีอะเจ๋งมาก คือ energy ดีมาก ฉันขึ้น train มาคือแบบเป็น Swiftie train อะ Swiftie เต็มไปหมดแล้วคือรู้หมดเพราะทุกคนแต่งตัวแบบเต็มสุดๆ ยอมใจ energy มาก เอาจริงๆอยากแวะไปอีกอะเนี่ยวันเนี้ย คือแวะไปวันแรกมาแล้วอยู่ข้างนอก วันนี้อยากลองไปอีกแต่ว่าต้องเก็บกระเป๋าเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปที่อัลเบิร์น ตอนก่อน 11 โมง ไม่ใช่ ต้อง check out จากที่พักเดิมก่อน 11 โมง แล้วก็ไปที่อัลเบิร์นแต่ว่าต้องไปแบงก์ด้วยอะไรเงี้ย ไม่รู้จะมีเวลา มันเท่เนาะ แบบกลายเป็น Taylor Day ไปเลยอะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ข้างนอก MCG วันแรกที่ฉันไปดีมากดีมาก นี่ก็คือไม่ได้อยู่ดึกมากนักนะ เพราะว่าเป็นวันแรกที่มาถึงที่ออสเลยจะอยู่จนถึง 4-5 ทุ่มมันก็เก่งเกินเนาะก็เลยได้ดูบรรยากาศก็ดูหลงเหลงแต่ว่าเอาจริงๆแล้วพอเริ่มดึกอะบรรยากาศมันเริ่มคึกคักขึ้นคือดีมาก
Spoon and chopstick, can you please help yourself?
โอเค เดี๋ยวไปเอา chopstick ก่อน โอเค อันนี้หน้าตาเฝอของเรานะจ๊ะ ให้รู้ว่าเป็นเฝอเนื้อ ใส่กระดูกวัวมาให้ โอเค ปกติเฝอเขาต้องใส่อะไรวะ เฝอยังเปิดเพลงเทเลอร์เลย อุ้ย เยอะเกิน โอเค เดี๋ยวลองมาชิมกัน อยู่ในขั้นตอนเห็นแต่ปากเหมือนเดิม วิ กระเด็น อร่อย ร้อน <coughs> ที่ออสเขาจะมีน้ำเปล่ามาเสิร์ฟให้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเขากิน tap water หรือว่าน้ำก๊อกกันนะจ๊ะ เคยคุยกับ host เป็นสาวฟิลิปปินส์เขาก็บอกว่าตอนที่เขามาแรกๆอ่ะเขาก็ไม่ comfortable ที่จะกิน tap water เขาก็ซื้อกินหลังๆเขาก็ com แล้ว ส่วนฉันนะ com ตั้งแต่วันแรกเลยจ้ะจะได้ไม่ต้องซื้อ ฉันพูดเบาไปไหมวะ ไม่รู้คลิปนี้จะเสียงเบาไปไหมนะ พอพูดคนเดียวแล้วมันไม่รู้ว่าความดังต้องประมาณไหนอะแก เศร้าไหม ตั้งแต่มานี่นะ ยังไม่ได้จามแม้แต่ชิวเดียว อากาศดีจริง ท้องฟ้าแบบท้องฟ้าแจ่มใสอะ ท้องฟ้าที่เป็นฟ้า เสร็จจากนี้เราก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักแหละ ไปเก็บของ เตรียมตัวออกพรุ่งนี้ตอนเช้า แล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะไป Commonwealth ไป เอาบัตร ที่เปิดบัญชีไว้สักที จะได้โอนเงินโอนอะไรได้ แล้วก็เดี๋ยว เดินทางไป อัลเบิร์นกัน ลืมบอกนะ ของร้านนี้เข้ามาก็คือ พอเรา request table ใช่ไหม เขาก็จะให้ สแกน สั่ง ในมือถือจ่ายผ่านบัตร แล้วก็นั่งรอเขามาเสิร์ฟได้เลย แกฉันจะบอกว่าตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่เนี่ย กินข้าวแต่ละมื้ออะฉันไม่เคยกินหมดเลยเว้ย คืองงมาก ฉันอะเป็นตัวตึงของประเทศไทยนะเว้ย แต่มาเนี่ย กินไม่หมด ไม่รู้ว่า เขายังปรับตัวไม่ได้ หรือว่าเพราะเขาให้portion มาใหญ่จริง
Few moments later.
อิ่มนะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันที่ 3วันที่4ของการอยู่ออสเตรเลียนะจ๊ะ ให้ทายว่าไปไหนมา ดิฉันไปแบงก์มาจ้ะ วันนี้ไปตอน 10 โมง เพราะว่าแบงก์เขาเปิด 9 โมงครึ่ง ก็กลัวว่าไปถึง 9 โมงครึ่งเลยเนี่ย เขาจะยังไม่เริ่มทำงานกัน ก็เลยไปถึงตอน 10 โมง เพราะกะว่ามา 10 โมงแล้วเออได้ทำแน่ สรุปมาถึง เขาบอกว่าคนเยอะให้มาอีกทีบ่าย 3จ้ะ หนู เป็นแบบว่า ธนาคารซีรีส์แล้วนะ จะเจอพนักงานทุกคนที่ทำงานอยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่ามา หลายรอบเวอร์ สรุปว่าก็เลยยังไม่ได้ทำอะไร ที่แบงก์ก็เดี๋ยวจะไปปริ้นเอกสาร โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน ที่ปริ้นเอกสารไปลองดูว่าอยู่ออสแล้วอ่ะเขาปริ้นเอกสารกันยังไง เออ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปริ้นเอกสารที่ Officeworks นะ ซึ่ง Officeworks เนี่ยมีอยู่ทั่วไปมากๆเลยสามารถหาได้ง่ายๆ พอมาถึงเครื่องเราก็เลือกที่จะปริ้นเนาะเราอยากปริ้นเราก็เลือกปริ้นแล้วก็เลือก Print Me การเลือก Print Me หมายความว่าเราอ่ะจะต้องส่งอีเมลตัวไฟล์ที่เราต้องการปริ้นอ่ะเข้าไปที่เมล officework@printme.com เพื่อที่เขาจะได้ส่งบาร์โค้ดกลับมาให้ แต่ตอนนี้กำลังจะ ทำเรื่องการจ่ายเงินเนาะเขาก็ให้เลือกว่าเราจะจ่ายแบบไหน ซึ่งฉันเลือกที่จะจ่ายด้วยบัตรเครดิตนะ ทีนี้อันนี้เขาจะให้เลือกว่า maximum ที่เราคิดว่าเราจะใช้งานเครื่องเนี้ย เราอ่ะจะใช้ ยอดเท่าไหร่ ซึ่งฉันปริ้นแค่2หน้า เพราะฉะนั้นไม่เกิน3ดอลอยู่แล้ว ฉันก็เลือกไปที่3ดอล พอเลือกไปที่3ดอลปุ๊บ เราก็กด next นะ แล้วเราก็เอาบัตรของเราเนี่ยไปจ่ายได้เลย จ่ายตังค์เสร็จมันก็จะมี Term of Use อะไรมาให้เรา agree แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วก็กด agree ไปเลย
หลังจาก
ที่เรา agree แล้ว มันก็จะให้เราใส่ เอาบาร์โค้ดไปสแกน หรือว่าใส่โค้ดที่เราได้มาจากอีเมล ซึ่งอันนี้พยายามสแกนบาร์โค้ดเป็นล้านรอบไม่ขึ้นนะจ๊ะ เราก็เลยโอเค ใส่ตัวโค้ดที่เขาให้มาในเมล เอาละกัน หลังจากที่เรา next แล้วมันก็จะมาขึ้นมาให้เลือกว่าเราอ่ะจะปริ้นเอกสารอะไรปริ้นหน้าไหนบ้าง เป็นขาวดำหรือสีอะไรประมาณนี้ เราก็เลือกไปตามขั้นตอนของมันเลย หลังจากที่ประมวลผลมาแล้วนะ เรากด next แล้วมันก็จะประมวลผลว่าที่จริงเราเสียเงินเท่าไหร่ ก็แค่ 0.2 ดอลอ่ะ เราปริ้น2หน้า เงินที่เราเสียจริงๆมันก็จะเป็น 0.2 แล้วก็กดให้มันครบ process เสร็จแล้ว เอกสารของเราก็จะออกมาจากเครื่องได้อย่างง่ายดายเลยจ้า หลังจากปริ้นงานเรียบร้อยแล้วก็เดินทางออกจาก CBD แล้วก็เข้าสู่อัลเบิร์นกัน
อุ๊ยคิดถึงดอยคำว่ะ ที่นี่มีดอยคำไหม ใครอยากทำอาหารที่ออสนะจ๊ะ อันนี้หัวหอม 3.9 per กิโล ก็โลละประมาณ 80 90 อันนี้ 2.5 2.5 ก็ประมาณ 50-60 ที่ไทยเท่าไหร่วะ ลืมไปแล้วอะมีช่วงหนึ่งทำอาหารแล้วก็ลืมเฉย สาวกกระเทียมอย่างฉันนะจ๊ะ อยู่ไทยก็คือ กินกระเทียมจนแปรงฟันไม่ออก เออ เรื่องกลิ่นตัวที่เราบอกว่าแบบคนชนชาติอื่นมีกลิ่นตัวอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าคนไทยมีกลิ่นตัวเป็นกลิ่นกระเทียมอะแกว่าจริงปะคือฉันน่ะกินกระเทียมเยอะมากแล้วไม่เคยรู้ตัว น้ำมะพร้าว ประมาณ4ก็90กว่าบาท สำหรับกันแดดนะ ก็คือไม่ได้พกมาจากไทยเลย เพราะว่าได้ยินมาว่าที่ออสอะ มันเป็นพื้นที่โอโซนบาง อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะ ทุกคนไปดูกัน มันเป็นพื้นที่ที่โอโซนบาง เพราะฉะนั้น UV มันจะแรง แล้วคนอ่ะก็จะเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังกันเยอะ เพราะฉะนั้นให้มาใช้กันแดดของที่ออส มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยมา ซื้อ Banana Boat นะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ Banana Boat ลดครึ่งราคา จาก 21 เป็น 11 แล้วก็ของ Face จาก 20 เป็น 10 จัดไป เพราะข้างบนลดน้อยกว่าเนาะ เอา Banana Boat ไปนี่แหละ อันนี้เป็นผ้าอนามัยที่ออสนะ 6.3 ลองดู ที่จริงก็มีเป็นแพดนะ ลองใช้ที่นี่ก็ได้ แต่ว่ายังไม่รู้ว่า จุดสัมผัสมันเป็นยังไง มีหลายแบบหลายยี่ห้อให้เลือกเช่นกัน อันนี้พวกครีมอาบน้ำ มีเวียโดฟอะไรต่างๆ มีครบ ฉีดเต่าฉีดจักแร้โรลออน ไม่ต้องพกมา โฟมล้างหน้าการนิเย่ไม่ต้องพกมา สระผมแพนทงแพนทีนมีหมดนะจ๊ะ ไม่ต้องขนมาเด้อ เดี๋ยวต้องไปเอาออกที่สนามบิน ลูกพีชน่ากินสุดๆ อุ๊ย แก ฉันจะบอกว่ามันเป็นละมุดอีกแล้ว นึกว่าที่ออนมีละมุด มันคือกีวีค่ะ แกเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง เรื่องเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นตอนที่ฉันเด็กๆแก ไม่เด็กอะประมาณม.ต้นหรือม.ปลายไม่รู้ คือฉันอะเคยไปซื้อน้ำปั่น เขาก็วางพวกผลไม้พวกอะไรไว้ใช่ไหมว่าเขามีอะไรบ้าง เราจะได้เลือกได้ แล้วเนี่ยเป็นคนชอบกินละมุดปั่นมาก คือใครเป็นคนโคราชนะ ละมุดปั่นหนองบัวลอง อร่อยมากไปกิน เขาก็วางเอาไว้ แล้วเราก็แบบเดินไปก็งงว่าแบบ ทำไม ละมุดมันถึงมีขน เออ ฉันก็แบบยืนมองตั้งนานนะเว้ยว่าทำไมละมุดที่นี่ถึงมีขนวะ จนแบบมันห้ามใจตัวเองไม่ได้แล้ว มันสงสัยจริงๆ ฉันก็เลยถามคนที่ปั่นน้ำอยู่ว่าแบบ เออ ขอโทษนะคะ ทำไมละมุดที่นี่ถึงมีขนเหรอคะอะไรเงี้ยเขาก็ทำหน้าแบบ เหลือจะเชื่อ ทำหน้าเหลือจะเชื่อมาก แล้วเขาก็บอกว่า อันนี้เป็นกีวีค่ะ แก สาวโคราช สาวโคราช บอรู้จักกีวีจ้า ไม่เคยเห็นกีวีนึกว่าเป็นละมุดมีขน โอ้โห เออ จำมาตลอดชีวิตเลยเรื่องนั้นนะจ๊ะว่ามันหน้าตาคล้ายกัน กีวีคือละมุดมีขน เออ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ Auburn Station เพื่อที่จะกลับไปในเมือง และจะกลับไปที่ Commonwealth อีกรอบหนึ่ง ฉันจะไปจนกว่าฉันจะได้ มา คือตอนอยู่กรุงเทพอะ มันวุ่นวายใช่ปะ ก็รู้สึกแบบคืออยู่กรุงเทพ5-6 ปีอะคือเอียนเมืองเอียนตึกเว้ย พอไปอยู่เมลเบิร์น CBD อะก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบ คือบ้านเมืองเขาว้าวจริงอากาศดีจริง แต่ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยที่มาอยู่ตรงอัลเบิร์นอะ ก็เลยหน้าดำ เออ พอแสงไม่เข้าไม่ใช่ไม่เกี่ยว พอมาอยู่ตรงอัลเบิร์นก็เลยแบบ ชอบอะ ที่ที่ตามหานี่เวอร์ปะ ไอเค มาถึงยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยที่ที่ตามหาจะแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า ภารกิจเปิดบัญชีจะเสร็จในวันนี้เลย หรือเปล่า หรือฉันจะต้องตามง้อเธอต่อไป ง้อผู้ชายยังไม่เคยง้อขนาดนี้เลยนะ Nope. ที่จะเปิดบัญชีเนี่ย กับผู้ชายยังไม่เคยง้ออะไรขนาดนี้เลย ต้องไปแพลตฟอร์มไหนวะแป๊บนึงอ๋อ อ่ะ ทุกคนดูนะ เมื่อกี้ฉันไปแพลตฟอร์ม T ก็คือความใจเร็วด่วนได้เห็นแพลตฟอร์ม T Lilydale ก็คือไปเลยจ้ะ สรุปว่าจริงๆเขาจะ depart ตั้งแต่ตี 5:14ถึงเที่ยง 26แล้วก็อีกทีคือบ่าย 2:30ถึงทุ่มกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาอื่นเนี่ย ต้องไปแพลตฟอร์ม 2 จ้ะ หนู แพลตฟอร์ม 2 โอเค so I'll go to platform 2 แล้วเหมือนรถจะไปแล้วด้วยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร Hi เดี๋ยวมาอีกที in 2 minutes ไม่ได้ยากขนาดนั้น ทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่ที่เมลเซนกำลังจะนั่งรถไฟกลับไปที่อัลเบิร์นนะคะแบตมือถือหมด แบตมือถือหมด เพราะว่าลืมเอาสายชาร์จมา เอา power bank มาแต่ไม่เอาสายชาร์จมา เออ งงปะ แล้วอีกอย่างก็คือ ไม่ได้เอานาฬิกามา ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว platform 4 เออ เอาดิ เอาดิ มา4 วัน เดินทางโดยไม่ต้องมี map เดินหาเมลเซนอยู่เป็น10 นาทีเมื่อกี้ แก คนอย่างฉัน โอเค แต่เราก็รอด ไม่เป็นไร เรารอดอยู่แล้วเพราะไปดูดวงมาหมอดูบอกว่าจะปัง เพราะฉะนั้น เราจะมานอนแห้งกรังอยู่ในเมลเซนไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องกลับไปถึง เธอเอาจริงๆขบวนต่อไปเราก็ไปได้นะเนี่ย เพราะว่ามันมีอัลเบิร์นอยู่ด้วยเด้อ โอเค ฉันจะขึ้นขบวนถัดไป ฉันมาถึงอัลเบิร์นแล้ว และฉันก็กำลังเดินตามสัญชาตญาณว่าเมื่อเช้าอ่ะ ฉันเดินไปทางไหนบ้าง อยากให้เพื่อนๆภูมิใจเอาไว้เลยนะว่าฉันน่ะจำทางได้ แต่มันต้องแบบนั่งนึกอะแก ตอนมาฉันผ่านอะไรบ้าง ถ้าฉันก็ต้องเดินสวนสิ่งนั้นไป ไม่อยากจะพูดมากเท่าไหร่ กลัวเดินไปเดินมาแล้วก็คือหลง แต่ว่าเสียงเด็กตรงนี้ได้ยินตั้งแต่เช้า ตอนนี้ได้ยินอยู่แสดงว่าถูกต้อง บรรยากาศจริงๆตอนนี้ก็มีแดดนะ ไม่ได้ทากันแดดด้วย ลืม โอ้ นี่คือสวนหลังบ้าน เพราะฉะนั้น รอดตายแหละ หลังจากที่ไป Commonwealth มาแล้วก็สามารถเปิด Account ได้อย่างสำเร็จแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เขาส่งบัตรมา แล้วก็ฝากเพื่อนไว้นะคะ ขอบคุณสาวเมลเบิร์นปานอีกทีนะจ๊ะ อ้าว เข้าตรงไหนวะ เออ ตรงนี้แหละ หลงแน่ แต่เขาบอกว่าตอนนี้มันสามารถใส่ Apple Pay ได้อะแล้วก็เอามือถือไปติด ไม่ต้องใช้ตัว Physical Card ก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือสามารถใช้ธนาคารของที่นี่ได้แล้วนะจ๊ะ ซึ่งคนที่เปิดให้อ่ะเป็นหนุ่มจีนท่านหนึ่ง ซึ่งเขาใจดีมาก เขาช่วยเหลือดีมาก แกช่วยเหลือแบบทุกอย่างจริงๆ ช่วย reset password ให้เพราะฉันลืม password ช่วยเรื่องนู่นเรื่องนี้แล้วก็พูดคุยกันอะไรนิดหน่อย แล้วพอตอนจบใช่ปะเขาก็ถามว่า เออ anything else I can help you อะไร something ฉันก็บอกว่า no more แล้วเขาแบบ no more แบบมัน rude ป่ะ มัน rude ป่ะ ที่พูดไปแบบนั้น ขอโทษนะคะ ท่านหนุ่มจีนคนนั้น ขอบคุณมาก you help me so much นะ actually อันนี้เป็นสวนที่ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาวิ่งออกกำลัง แต่ไม่แน่ใจว่าเข้าได้ไหมว่าเหมือนเขากำลังปรับปรุงอะไรอยู่เลยอะแต่เอาจริงๆนะ พูดก็พูดเลย หันมาพูดด้วยกันเลย คือฉันเข้าใจแล้วเว้ยว่าทำไมคนต่างประเทศอ่ะ เขาถึงสงสัยเรื่องที่คนไทยอ่ะ คิดจะกินตลอดเวลา เพราะว่าพอตั้งแต่ที่ฉันมา ฉันเป็นคนกินเยอะใช่ไหม ทุกคนรู้โลกรู้ว่าฉันเป็นคนกินเยอะ แต่ฉันน่ะคิดเรื่องกินน้อยมาก คือมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันต้องทำนู้นทำนี้อะแกวันเนี้ยฉันเพิ่งได้กินซูชิไป2โลสองไม่ใช่2กิโลนะ2โรอะ เออ มันแทบจะไม่แบบสนใจเรื่องกินขนาดนั้น เพราะมันไม่ได้มีสตรีทฟู้ดด้วยมั้ง มันไม่ใช่แบบเดินเข้าไปซื้อลูกชิ้นเข้าไปซื้ออะไรได้ง่าย ๆ เหมือนประเทศไทยอะ เออ ฉันก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่สาวฉันมันผอมลง แล้วก็ทำไมคนที่อยู่ที่นี่นานๆเขาถึงสงสัยว่าคนไทยมันคิดเรื่องกินตลอดเวลา นี่ขนาดมาอยู่แค่4วันนะ สรุป อาทิตย์หน้าก็คือกินฉ่ำเหมือนเดิม เพราะว่าปรับตัวได้แล้วแล้วก็หิว เออ
โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้วันที่ 4 ของการอยู่ออสเตรเลียก็คือตอนนี้เรา สมัคร TFN ไปแล้วนะเมื่อ 2 วันก่อน เดี๋ยวอีกวัน 2 วันเดี๋ยวจะโทรไปถามเลขแล้วว่าเลข TFN คืออะไร แล้วก็วันนี้เปิด Bank Account ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็คือสามารถรับเงินออสเตรเลียได้แล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวจะสอบ เหลือสอบ ISA กับ RCG ของที่ซิดนีย์ไว้ก่อนที่เราจะบินไปที่ซิดนีย์จริงๆนะ แล้วก็ ต่อไป stage ต่อไปหลังจากนั้นก็คงจะเป็น stage ในการ หางาน เนี่ยจะอยู่หรือไปอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะหนู ตอนนี้ก็ยังแบบ เฮฮา ตอนนั้นจะฮือฮือหรือเปล่า ก็อยู่ที่ stage นั้นแหละจ้ะ แต่ว่า หมอดูบอกว่าจะปัง งานปังเงินปัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย เราจะได้เจอคนดีๆ แล้วก็งานดีๆ เงินดีๆ แน่นอน ติดตามกันได้นะจ๊ะ ตอนนี้ปากดีไว้ก่อน ตอนหน้าไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค รอลุ้นกันต่อไป จะได้กลับไปเจอกันที่ลาดพร้าวหรือเปล่าดูอีกที